ไอ้พวกหมวกไอ้
ใช้ดิ
ไอ้กันพวกหมวกบัลเล่มันกูเว้ย
ใช้ยังใช้ยัง
สีดำแล้ว
เออใช้แล้ว
ไหนฮะ
ไม่ลำบาก
ก็ห้องทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จะได้ตอบแทนกูใช่ไหม
ดูไอ้ฝ่าย
ไหนอ่ะ ขอเย็นขอเย็น
อุ้ย
เออใส่แก้วละลาย
แล้วก็ความจริงมันต้องมีทีต้อง10
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ความจริงต้องมีทีต้อง10แจกมันไม่มี
ช่วงนี้ระบบล่มอยู่ครับ ระบบทางนู้นล่มอยู่
ต่างมันหมดเลย
อัศวินมาเถอะ
โอ้ย
มาเลย
ไอ้วิวมันได้เอาจริงบ้างไหมยัง
ตามกูหมดเลยฮะ
เอาไปก่อนเขาเร็วอ๋อย
ทำนี้อะไรวะ
ใครกูยังเลยโอ้โหอะไรวะ
เรียบร้อย
เอาปืนเท่ๆก่อน
ยอมยอม
ยิงกูมา
ได้ลองมานี่ก็ได้ใครกินคนก็ได้
เบลเบลขาเริ่มแล้ว
หมดเลย
เช็คไว้แล้วไงดู
เยอะมาก
อ๋อ
บิวขอเริ่มแล้ว
ไม่ warm ก่อนละ warm สักตาไหม
วอร์มก็ได้วอร์ม
เออ warm ก่อน
โอ้ยคอหัก
น้ำพริกเผา
เรื่องน้ำพริกคางคก
ไปเดี๋ยวกูให้พวกมึงกินเดี๋ยวกูเล่น
อ้าว
วันนั้นขอแลกซองโคตา
ไม่เอาจะเอาอาร์ต
ขอแลกซองโคเลยครับใครมี
เฮ้ย no no no
ปิดประตูด้วย
มีประตู
เฮ้ย
ให้เลยอ่ะ
อังนี่
มาเร็วมาปืนพวกบอลข้างหลังข้างหลังอาชีพแล้วโลกว่ามันเปี้ยเปี้ย
เฮ้ย
ลงหลังใช่ปะ
น้องน้อง
เฮ้ย
ไอ้กันแค่ไปได้ละ
เริ่มต้น
เดี๋ยวกำลัง
ไอ้เหี้ยล้อยิงเต็มไม่ตายอ่ะไอ้กันครับ
กำลัง
โอ้ยเหี้ยใครแย่งกูวะ
เฮ้ยควงโว้โว้โว้
การสั้นได้ช็อตนะตัวนึง
วางเอวระวังเอว
มันอยู่ไหนกันเว้ยดูดิ1 ต่อ 1ไปเลย
เก่งมือนี่อะไรวะ
ไหนวะ
อยู่ไหนกันเว้ยนะ
เราเป็นลูกยังคงบอมอ่ะ
แล้วไปแล้ว
ถ้ามันเลยกี่ตัววะ
อ้อมหลังเหรอมั้ง
เฮ้ยข้างบนด้วยข้างบน
เดี๋ยวลงไปเลยลงไปเลย
นี่ขาเนี่ย
เฮ้ย
เขาไปยิงนี่
หลังว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวใครคนนั้นอยู่วะกูไม่ได้กันนั่ง
จะต้อง
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้พี่นะ
เออรู้
ว่า
เมื่อตอนแรกมันเล่นไม่ได้
เล่นเก่ง
ไป
เลยไปเลย
ลงไปเลย
ตรงนี้
เล่นเก่งมาก โคตรเก่ง
กองเชียร์ห้ามบอกนะกองเชียร์
ใจเย็นพี่ เพิ่งจะลุก
เอ้ยก็ตายเลย
เอ้ยอย่า
ตายเลยไอ้เหี้ยหมวกรุด
เขาเป่าเนี่ย
เฮ้ยเฉียดเลยฮะ
กันเต้นกันเต้น
ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยไอ้กัน
อันยังไม่ตาย
กูโดนแล้ว กูไปฝั่งนู้นนะเฮ้ย ไปวิ่งเลย
เฮ้ยม่วงแน่นอน
มาดี กันตายเลย
โอ้ตาย
นั่น
ข้างบนท่านข้างบนท่าน
เจอไอ้โดนัทเว้ย
อะไรวะข้างบนท่านตายแล้ว
เออไอ้ไม้นี่ต้องทายอะไรพิเศษ
อยู่ในห้องนั้น
เพราะมันอยากดูไอ้ไม้หลายคน
ว้าวว้าวโอ้ยมาเยอะแล้ว
เฮียลุกหมด
แม่เฮ้ยจะแกะขนมกินก็แกะเฮ้ย
ไม้อะไรวะ
แอบไปตู้
ระวังระวังระวัง
โอ้ยเอ้ยแยกกูอยู่
วาง โดนแบนเลย
วางเลยวางเลย
แรกก่อน
อืม
ทำไมมันแบน
อยู่หลังดิ
เอวใจเย็นเอว
เฮ้ยดูหลังมันเลย
เฮ้ยวันนี้ตังค์น้อยนะเว้ย
เนี่ยอยู่หลังเนี่ย
โดนไปทิ้งได้เดี๋ยวกูกัดเดี๋ยวกูเก็บเอง
โอ้ยใครก็เท้า
โอ้โหเจอตายเลย
ยิงกันเต็มหัว
เขาวอร์มก่อน
วอร์มเล่นนำ
ว้าวระเบิด
ใครตายวะ
กูเลย
ว้าวระเบิด
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะเนี่ย
เดี๋ยวตายหมดเลย
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ย
ตายหมดเลยเหรอ
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยเก็บปืนแล้ววะเนี่ย
ใครเก็บวะ
ชิว
ไอ้บ้า
เก็บปืน
ตายหมดเลยอะ
ชิวไปเดี๋ยวเนี่ยแดงนะหน้าประตู ชิวว่ะ
เดี๋ยว
ฮะ ผมแม่
โอ้ย
เอวมันเล่นไม่คุ้มเลยวะ
อะไร
อุ้ยไอ้ห่าอยู่นี่นี่เอง
นี่มา
ว่าเห็นไหลหัวเรื่อง
ตกใจ ไปเลยไปเลย
หมด
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ย
ดีนะอยู่ไกลๆไม่รู้
หาไม่เจอเลยวะ เฮ้ย ไปแยกกัน
เฮ้ยระเบิด หัวไปเลยหัวเลย
อันนี้เอาจริงแล้วนะ
เอาจริงแล้วนะ
เอาจริงใช่ป่ะ
จริงแล้วนะ
ต่อใครเนี่ย
ผมแล้ว เปล่าเราจะถ่ายรูปอะไรที่เราเล่นกันเลย
อืม
ถ่ายรูปเลย
อืมถ่ายไปลง YouTube
ได้
ตัวแล้ว
มา
แล้วสองขวบตาดิวันนั้น
เดี๋ยวนี้
วันนั้นสองขวบตาดิ
มาวิ่งไหม
เฮ้ยขับปืนไปวะ
พูดนะ
ไอ้ห่านี่เอาเฉยเลย
ไม่เอาห้ามพูด
ไอ้พวกมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูกันล่างไว้ที ไปได้
เฮ้ยอย่าผ่านแล้วมือ
เดี๋ยวคนจะมา
เย่
อ้าวมือกูด้วยอ้าว
ไหน
มึงมาดิมึงมาดิ
โอ้อยู่สกายเลย
อยู่คอยเฝ้าข้างหลังไว้ให้ด้วย
เฮ้ย
มึงพ่อไอ้วาคนนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนหายปืนหาย
โอ้ยเหี้ยเลย
ปืนหาย
กันเลย
ว่าปืนเหี้ยหายไหนอ่ะ
บอกข้างหลัง ตรงนั้นแหละข้างล่างอะ
เฮ้ยใครยิงกันแล้ว
โอ้ยไม่ตาย
สู้ได้แล้วก่อน
นี่นะ เข้านี้นะ
เออ
ได้หนึ่ง
ลุยเลยไม่เป็นไรอันนี้เราแพ้ยังมีอีก
อันนี้เปลี่ยนหัวสลับ
เปลี่ยนหัวหน้า
มาเราอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อยู่ฝั่งตำรวจเอ้ยฝั่งเนี้ย
สลับข้าง
เอ้ยอยู่ฝั่งแดง เฮ้ย
กดดันไปมาให้หัวหน้า
เราเอ้ยเราอยู่ฝั่งสีแดงไง
เฮ้ยต้องปืนก่อนแป๊บนึง
หัวอยู่ฝั่งแดงนะ
เปลี่ยนเป็นนี่
เป็นอะไร
เป็นด้านเอาดาวเท้า
เร็วเร็ว
เดี๋ยว
นี้ก่อน
ให้สลับทีมก่อนสองทีมก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนให้
เป็นด่าน
มานั่งเดี๋ยวไปมานั่งอยู่ข้างนี้โอ้ มาเร็ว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 โอ้ปรับฉายาก่อนแป๊บเดียว
เดี๋ยวกดให้เขาก่อนดีดให้เขากดให้เขาก่อนกัน เดี๋ยวเขาโดนดีด
แล้ว
เร็ว
ที่ออกซิเจนครับ
ดูแคนเลี้ยงมาเลย
เฮ้ยกดดิ
เฮ้ยการรับได้หรอใครรับวะ
อ้าวแนะนำตัวหน่อย
อ่ะ
ชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อ
ชื่อโดนัทครับ
นะคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อกันครับ
อันนี้คือชื่ออะไรครับ
บิวครับ
บิวแนะนำตัวหน่อย
ชื่อฟิวครับ
อันนี้ทีมสยามเกียนฝั่งนี้ทีมเพอร์เจอร์แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่ออาร์มครับ ชื่อบิวครับ
ชื่อไม้ครับ ชื่อเอลครับ
เร็วๆใครกระดานแล้วมั้ยวางไว้วางไงข้างบนบนไอ้ไม้ข้างบน